แฟนคลับขนลุกซู่ แอฟพูดสั้นๆแต่อินเนอร์มาเต็ม เรียกได้ว่าแอฟ ทักษอร โดยเราจะเห็นผลงานของเธอทั้งพิธีกร นักแสดงและแสดง MV มากมาย แต่ละบทบาทที่แม่ได้รับ มักจะเป็นสาวเรียบร้อย พูดน้อยแต่ต่อยหนัก ตามสไตล์นอกจอของแม่ แต่ล่าสุดแม่ทำแฟนคลับขนลุกซู่ เมื่อพูดสั้นๆในรายการ 3แซ่บว่า อย่าเพิ่งตายนะ เพิ่งเริ่มต้น แม้จะเป็นบทสั้นๆ แต่อินเนอร์แม่มาเต็มๆจ้า งานนี้แฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันว่า พูดถูกใจมากเลย อยากเห็นคุณแอฟบทแบบนี้เลิศมาก แซบสะบัดเลย ชอบประโยคนี้สะดุ้งทั้งไทม์ไลน์